สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ ได้เวลาเดินทางแล้วครับ ไปอบรม การใช้สื่อโซเชียลนะครับ ที่ วิทยาลัยบัณฑิตการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับออกเดินทางแล้วนะครับ พบกันครับเวลา เก้าโมงน่าจะถึงที่มหาลัยครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล นะครับผม นะครับให้ดู บรรยากาศครับเนี่ย เดี๋ยวพบกันแน่นอนครับ จะได้ไปเจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้เข้าร่วม สร้างฝัน ทุกท่านครับ เพื่อเป็นการต่อยอด ในการใช้สื่อโซเชียลนะครับ นำทีม การ ถ่ายทอดความรู้โดย บอสโจหนุ่มโจยมนินทร์ นามวงศา พ่อการชัยวิไลศิลป์ เสียนนท์นะครับเสี่ยวบอสโจ แล้วก็ นางเอก ป๋อมแปมอติพรนะครับ นะครับ ครับ ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะมือหนึ่ง ขับรถมือหนึ่ง ถือกล้องนะครับ